Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ อาทิตย์นี้นะครับเราก็อยู่ในเรื่องของการ Backup เว็บไซต์แล้วก็การ Reinstall เว็บไซต์กันยาวเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายในเรื่องนี้นะครับสำหรับการ Reinstall เว็บไซต์นะครับสำหรับการที่เรา Backup จากตัว Akeeba มานะครับ โดยที่วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ สองสำหรับในการ Reinstall โดยที่เราจะใช้ในเรื่องของตัวที่เป็น KickStart นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการ Reinstall เว็บไซต์สำหรับการใช้ KickStart เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับสองจากจาก สอง วิธีที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้ก็คือวิธีที่ใช้ Attack Wizard นะครับเป็นการแตกไฟล์นะครับอัปโหลดขึ้นสู่ Hosting แต่สำหรับวิธีนี้นะครับจะเป็นการใช้ไฟล์ เจ พี เอ นะครับอัปโหลดไฟล์เดียวเลยนะครับขึ้นสู่ Hosting ของเพื่อนๆได้เลยนะแล้วก็ใช้ตัว KickStart ในการที่จะ Reinstall นั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความสะดวกนะครับ การใช้ KickStart เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการ Reinstall เว็บไซต์ Joomla สี่ นั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการ Reinstall เว็บไซต์นะครับสำหรับการใช้ตัว Akeeba ในการ Backup นะครับ โดยที่วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการที่เราจะ Reinstall เว็บไซต์นะครับขึ้นสู่ Hosting จริงนะครับในการที่จะติดตั้งตัว Joomla นั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับในเรื่องของตัวที่ชื่อว่า KickStart นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ในเรื่องของหน้าดาวน์โหลดของตัว Akeeba จากนั้นนะครับเมื่อเรามาในหน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ scroll ลงมาด้านล่างนะครับ scroll ลงมาได้เลยนะครับ จากนั้นมันจะมีหัวข้อ Other Backup Product นะครับ ในที่นี้เขาจะมีตัว KickStart นะครับ ตัวนี้นะครับ Standalone นะครับ ให้กับเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดได้ โดยที่ล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้า KickStart นี้คืออะไร KickStart ตัวนี้นะครับเป็น พี เอช พี script นะครับ ที่เราจะทำการอัปโหลดนะครับ ขึ้นไปควบคู่กับตัวไฟล์ เจ พี เอ นะครับ ที่เป็นการที่เป็นไฟล์ที่เราทำการ Backup ด้วย Akeeba นั่นเองนะครับ จากนั้นเราถึงจะเรียกตัวไฟล์ที่เป็น KickStart ตัวนี้ขึ้นมานะครับทำการแตกไฟล์บน Hosting จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ ผมได้แนะนำในเรื่องของการใช้ Attack Wizard ในการที่เราทำการแตกไฟล์ก่อนที่จะนำขึ้นสู่ในเรื่องของ Hosting นะครับ แต่สำหรับวิธีนี้ที่เป็นใช้ตัว KickStart เนี่ย จะเป็นการนำไฟล์ เจ พี เอ ดาวน์โหลดอัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปแตกไฟล์บน Hosting นั่นเองนะครับ วิธีนี้จะสะดวกในเรื่องของการที่เราไม่ต้องเสียเวลามาทำการแตกไฟล์ก่อน แล้วก็ทำการอัปโหลดทีละไฟล์ขึ้นไปนะครับ มันก็จะประหยัดในเรื่องของ หนึ่ง เวลาในการที่เราทำการขั้นตอนต่างๆ และ สอง คือ การอัปโหลดด้วยโปรแกรม เอฟ ที พี แบบนี้ โดยโดยโดยวิธีแรกเนี่ยนะครับที่เป็น Attack Wizard เนี่ยมันก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของไฟล์ที่เรา transfer ไปเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาทำการ reset ในเรื่องของการ transfer อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าสำหรับตัวที่เป็น Kickstart เนี่ยเราแค่อัปโหลดในเรื่องของไฟล์ เจ พี เอ เนี่ยเอาขึ้น Hosting พร้อมกับตัว Kickstart และทำการเรียกไฟล์ Kickstart ใช้งานนั่นเองนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดตัวเอ่อ Kickstart ตัวนี้นะครับอ่ะคลิกดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการเซฟไว้ในโฟลเดอร์นะครับ ที่เราทำการเก็บในเรื่องของตัว Akeeba นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็มีการดาวน์โหลดตัว Kickstart ไว้เรียบร้อยหมดแล้วในตัวนี้นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ทำการเซฟนะครับทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ยก็คือเซฟได้เลยนะครับโอเค จากนั้นเมื่อเราเซฟเสร็จปุ๊บให้เรา show in folder ขึ้นมานะครับอ่า show in folder ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเราได้ไฟล์ตัวที่เป็น Kickstart แล้ว ให้เราทำการแตกไฟล์ออกนะครับอ่า show more option แล้วก็ทำการ extract Kickstart ตัวนี้นะครับ เมื่อเมื่อแตกไฟล์เสร็จเราจะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ให้เราลองคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ สอง ไฟล์ ไฟล์แรกนะครับที่เป็น engb เนี่ยคือไฟล์ที่เป็นเกี่ยวเรื่องของภาษาสำหรับการใช้ตัว Kickstart นั่นเองนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือเป็นในเรื่องของตัวไฟล์สคริปต์นะครับที่เป็น Kickstart นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องเอา สอง ตัวนี้เนี่ยใช้งานคู่กับไฟล์ เจ พี เอ นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่หลังบ้านนะครับ ไปที่ Component Akeeba Control Panel นะครับ ในที่นี้เนี่ยใน Manage Backup เนี่ยผมมีการ Backup ไฟล์ตัวนี้เนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า Backup ตัวเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่เราจะเอามาใช้ก็คือเราอาจจะคลิกดาวน์โหลดนะครับในส่วนตัวนี้นะครับ เพื่อทำการเซฟไฟล์มากรณีถ้าเว็บตัวนี้เป็นแบบออนไลน์อยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่สามารถเข้าสู่ตัว Directory ได้เลยนะครับ ก็ทำการเปิดในเรื่องของตัว Directory ขึ้นมานะครับอ่าผมได้ทำการเปิดตัว Directory ขึ้นมานะครับอ่า Open ใหม่นะครับ Open New Window แบบนี้นะครับอ่า Server ตัวที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็ Joomla สี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือเว็บเว็บไซต์ที่ทำการ Backup เข้าสู่ Administrator Component นะครับ Com Akeeba Backup แล้วก็ตัว Backup นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะมีไฟล์ที่เป็นตัว เจ พี เอ อยู่คือตัวนี้นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการแตกไฟล์แล้วเราจะได้โฟลเดอร์แบบนี้ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแตกไฟล์แล้วนะครับ เราจะใช้ไฟล์นี้ทำการอัปโหลดขึ้นสู่ hosting จริงเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดในเรื่องของไฟล์โปรแกรมนะครับสำหรับการ transfer ไฟล์ก่อน ในที่นี้เราก็ใช้ตัว FileZilla นั่นเอง หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้วก็ให้เราทำการเชื่อมต่อกับทาง hosting นะครับ บางคนอาจจะใช้ในเรื่องของตัวที่เป็นชื่อ hosting username password แล้วก็ port แล้วก็ quick connect ได้เลย แต่ของผมเนี่ยมีการใช้ในเรื่องของ account นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้โดยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำการวางไฟล์เนี่ยสำหรับตัวที่เป็นเว็บไซต์ใหม่นะ เราก็จะวางใน public เอช ที เอ็ม แอล ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมใช้โดเมน hitztheme ดังนั้น ผมมีเว็บอยู่แล้ว ผมก็จะสร้าง sub folder เหมือนคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วผมสร้างเป็น test หนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะสร้างเป็น sub folder ที่ชื่อว่า test สอง นั่นเองนะครับอ่า อ่า test สองแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกโอเคแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี hosting ใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องสร้าง sub แบบนี้นะครับ ให้วางในโฟลเดอร์ public html ได้เลยนะครับ แต่ที่นี้ผมทดสอบเนาะก็สร้างเป็น sub folder อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาใน path อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ที่มีไฟล์ JPA อยู่นะครับ ที่ไฟล์สำหรับการที่เรา backup นั่นเองนะครับ เมื่อเรามาในส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราทำการลากไฟล์ JPA ตัวนี้นะครับ จากฝั่งต้นฉบับเนี่ยนะครับ ลากมาวางในส่วนของโฟลเดอร์ที่เราต้องการวางไฟล์นะครับอ่าเราว่าลากวางไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการคือพอมันเป็นไฟล์เดียวเนี่ยการ transfer มันก็จะเร็วขึ้นดังนั้นสำหรับต้องบอกงี้ ผมทำในเรื่องของงานเนี่ยหลาย ๆ ที่ที่เป็นหน่วยงานเนี่ยบางที่เนี่ยในเรื่องของ hosting เนี่ยการที่เรา transfer ด้วยการใช้ Attack Wizard แล้วมาแตกไฟล์แล้วค่อยๆค่อยๆ transfer ไฟล์ไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยไฟล์เป็นหมื่นไฟล์เนี่ยใช้เวลาในการ transfer นานมากดังนั้น ถ้าสำหรับคนที่ติดปัญหาตอน transfer ไฟล์ด้วย Attack Wizard เนี่ยแตกไฟล์มาแล้วปุ๊บพอเอาขึ้นปุ๊บเนี่ยกว่าจะ transfer หมดแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าก็เปลี่ยนวิธีนะครับมาใช้ในเรื่องของตัวที่เป็น Kickstart แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไป การที่เราจะใช้ JPA เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าตัว JPA เนี่ยมันสามารถแตกไฟล์ใน hosting จริงได้นะ ไม่ใช่ว่าเราเอาขึ้นไปปุ๊บแล้วเนี่ยพอเอาขึ้นไปไปทำการเรียก Kickstart เนี่ยแล้วมัน error มันก็จะไม่สามารถ reset ในเรื่องเอ่อ reinstall ในตัวเว็บไซต์ได้ หรือบางคนอาจจะใช้ตัว Attack Wizard ทดสอบแตกไฟล์ JPA ก่อนนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่าไฟล์ JPA เนี่ยที่เรา backup เนี่ยมันใช้งานได้ เราถึงจะเอาไฟล์ตัวนี้เนี่ยอัปโหลดขึ้นไปในเรื่องของ hosting จริงอีกทีหนึ่งนะครับโอเค เมื่อเรา transfer ไฟล์เรื่องตัว JPA เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับอัปโหลดเรื่องของตัวที่เป็น Kickstart ด้วยนะครับอ่าเราก็ไปที่ Joomla extension ที่เราเก็บไฟล์นะครับโอเค ตัวนี้นะครับ Kickstart ตัวนี้นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ให้เราอัปโหลด สอง ไฟล์นี้ขึ้นไปเลยนะครับอ่าลากวางลงไปแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปทำการสร้างในเรื่องของตัว Database เหมือนกันนะครับโอเค ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าสู่ Direct Admin ของเพื่อนๆนะครับ จากนั้นไปในส่วนของตัวที่เป็น MySQL นะครับอ่า MySQL แบบนี้นะครับ โอเค ให้เราทำการ create new database นะครับ create new database คราวที่แล้วเป็น test หนึ่ง ตัวนี้ผมจะเป็น test สองนะครับอ่า test สอง แบบนี้ แล้วเราทำการสร้าง user ก็ได้ หรือว่าใครมี user อยู่แล้วก็เลือกจากตัวที่เรามีอยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็คลิก create ได้เลยนะครับอ่าจากนั้นนะครับผมก็ทำการ copy ไว้นะครับ copy ไว้ text ไว้เผื่อเราต้องใช้ตอนที่เราทำการ reinstall นะครับอ่าเปิดใส่ notepad เอาไว้แบบนี้นะครับโอเคแล้วก็เก็บ record ตัวนี้ไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้ตับอ่าได้ในเรื่องของตัว database แล้วนะครับ เวลาเราเรียกเนี่ยเราก็จะเรียกตาม path ที่เราทำการวางไฟล์เอาไว้ โดยที่เราจะเรียกตามชื่อจาก path นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัว kickstart.php นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อาจจะคลิกอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นตัวชื่อนะครับแล้วก็ copy ชื่อเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นไปในส่วนของตัวที่เป็นโดเมนนะครับอ่าโดเมนของเราในที่นี้ผมใช้ hitztheme ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตามด้วย test อ่า test สองอ่าแล้วก็ตามด้วยอ่า kickstart แบบนี้นั่นเองเห็นไหมครับมันก็จะเป็นตาม path แต่ถ้าเกิดเป็นเว็บใหม่ไม่ต้องมีคำว่า test สองนะครับ ใส่ตัว kickstart.php ได้เลย แต่อันนี้เป็นตัว demo ที่ผมทดสอบ จึงมี path ของตัว test สองนั่นเอง เมื่อเราทำการใส่เรียบร้อยปุ๊บเราก็ enter ได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาในสู่ตัวหน้าของการใช้ตัว Kickstart นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกขั้นตอนนะครับคร่าวๆให้เราทราบนะครับ เราคลิกตัวนี้นะครับ escape ตัวหรือ close ตัวนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เข้ามาในเรื่องของตัวที่เป็น Kickstart ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยในหัวข้อแรกเนี่ยเราจะใช้หัวข้อแรกเป็นหลักนะครับ ก็คือเขาก็จะบอกว่า path directory ที่เราต้องการแตกไฟล์เนี่ยคืออันไหน โดยหลักมันก็จะเป็น path ที่เราทำการวางไฟล์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกตัวที่เป็นไฟล์ที่เราทำการอัปโหลดขึ้นไป ในที่นี้เขาก็ detect เจอในเรื่องของตัวที่เป็นไฟล์ เจ พี เอ ที่เราทำการอัปโหลดไว้ ดังนั้นเวลาเราอัปโหลดนะครับ ให้อัปโหลดคู่กันระหว่าง เจ พี เอ กับไฟล์ Kickstart นั่นเองนะครับ อย่าเอาโฟลเดอร์ sub มาทำการอัปโหลดอีกทีหนึ่งให้ทำการอัปโหลดคู่กันแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค มันก็จะหาไฟล์ตัวติดตั้งเจอแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเลือกตัวนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ให้เราคลิก start ตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเลือกในเรื่องของการที่เป็น เอฟ ที พี ด้วย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนนี้นะครับ เราคลิก start ตรงนี้ได้เลยอ่านะครับอ่าคลิก start แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการรอนะครับทำการตอนนี้เนี่ยตัว Kickstart จะทำการแตกไฟล์ทั้งหมดออกมานะครับ เพื่อให้เราทำการ set up ตัวเว็บไซต์ตามขั้นตอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็รอในส่วนนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เมื่อเราทำการแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม run to อ่า run the installation นะครับก็ให้เราคลิกตัว run the installation ได้เลยนะครับอ่าคลิก run installation เห็นไหมครับว่าพอเราคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยระบบของตัว Kickstart เนี่ยมันก็จะดีดตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่ในเรื่องของการติดตั้งด้วยตัวอ่า Akeeba นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำตามขั้นตอนตามปกติได้อ่าได้เลยนะครับเราก็ next ไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อนะครับ ตัวนี้โดยหลักก็จะเป็น localhost นะครับอ่า localhost นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ username อ่าเราก็ใส่ username ที่เราทำการสร้างเมื่อกี้เข้าไปนะครับอ่า username นะครับ แล้วก็ password นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชื่อ database นะครับอ่าเมื่อกี้เราเป็น test สองเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ตัว prefix เนี่ยเราใช้ค่า default ก็ได้ หรือใครจะเปลี่ยนนะครับตัว prefix ข้างหน้าตัว database เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าโดยหลักก็จะใช้ค่า default ของตัว database ก็ได้นะครับในส่วนนี้ จากนั้นเราก็คลิก next ในส่วนนี้ได้เลยอ่า next ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็รอในเรื่องของการทำการติดตั้งในเรื่องของตัว database นะครับ มันก็จะใช้เวลาไม่นานในส่วนของตัวที่เป็น hosting นะครับ จากนั้นคลิก next step ได้เลยนะครับอ่า next step แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นหน้าในเรื่องของการตั้งค่า จริงๆตรงนี้อย่างที่ผมบอก เราสามารถไปตั้งค่าในส่วนของตัวที่เป็นหลังบ้านของตัวเว็บไซต์ได้นะครับ หรือใครจะมาเปลี่ยน user password ของตัวแอดมินตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ผมใช้ค่า default นะครับ ผมก็ next ต่อไปได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เรามาหน้านี้นะครับเขาก็บอกว่าให้เรานะครับทำการนะครับปิดในเรื่องของหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการปิดในเรื่องของตัวหน้าที่เป็น setup ของตัว Akeeba นะครับอ่าเราปิดเสร็จปุ๊บพอเราปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้าในส่วนของตัวที่เป็นอ่า Attack Wizard อ่า Kickstart เมื่อกี้นะครับจากที่เราคลิก run เมื่อกี้ไปเนี่ยเขาก็จะมีปุ่ม Clean Up ตรงนี้นะครับเราก็ทำการคลิกในเรื่องของตัว Clean Up ได้เลยนะครับอ่าคลิก Clean Up แบบนี้นะครับ เมื่อ Clean Up เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะทำการ Visit Your Site Front End ได้เลยนะครับอ่ะคลิกแบบนี้นะครับเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ในเรื่องตัวเว็บไซต์ที่เราทำการ reinstall นะครับในเรื่องของตัวใช้ Kickstart ในการติดตั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาสังเกตนิดนึงนะครับในส่วนนี้นะครับ จะสังเกตว่าหลังจากที่เรา clean up ไปแล้วนะครับ ตัวไฟล์ เจ พี เอ รวมถึงไฟล์ kickstart dot P H P หรือก็ตัว language เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ถูกลบออกไปด้วยดังนั้น ตัวเว็บไซต์ที่เราทำการติดตั้งเนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องของตัวที่เป็นไฟล์ เจ พี เอ และตัว Kickstart นั่นเอง รวมถึงโฟลเดอร์ installation ด้วย ดังนั้น เวลาเราทำการ set up ในเรื่องของการใช้ตัว Kickstart เนี่ยสำคัญคือหลังจากที่เราติดตั้งตาม step เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาคลิกกลับมากลับมาคลิกในเรื่องของคำว่า clean up ด้วยไม่งั้นเราจะเข้าสู่หน้าของตัวเว็บไซต์ไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของตัวที่เป็น Kickstart ในการ set up รีเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยถ้าในแนวคิดผมเนี่ยมันคือความสะดวกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้งานง่ายไม่ต้องอัปโหลดทีละไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกไฟล์แล้วแตกไฟล์บน hosting ได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่า หนึ่ง คือเราก็จะไม่รู้ว่าไฟล์ที่เราอัปโหลดด้วย เจ พี เอ เนี่ยมันสามารถแตกไฟล์ได้ไหม ดังนั้นถ้าจะให้ดีนะครับ เราอาจจะทำการใช้ Attack Wizard ทดสอบการแตกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดขึ้นมายัง hosting จริง เพื่อตรวจสอบไฟล์ว่าตัว เจ พี เอ ที่เราทำการ backup ไว้เนี่ยสมบูรณ์แบบไหมนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยทำการอัปโหลดไฟล์ เจ พี เอ ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเป็นการอัปโหลดไฟล์ เจ พี เอ เนี่ยมันคือไฟล์เดียว ดังนั้นการอัปโหลดมันก็จะไม่ได้วุ่นวายเหมือนกับการใช้ตัว FileZilla ในการอัปโหลดทีละไฟล์เป็นหมื่นไฟล์ของตัว Attack Wizard นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับได้ลองศึกษาดูแล้วว่าแบบไหนสำหรับการ reinstall เว็บไซต์นะครับที่จะสะดวกในการที่จะทำให้เราสามารถเอาเว็บไซต์ที่เราทำการ backup เนี่ยกลับขึ้นมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรณีถ้าเกิดว่าเราทำการติดตั้งในเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือว่าในคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมาสร้าง Database นะครับ เราสามารถใช้ตัว Kickstart หรือว่าตัวที่เป็นไฟล์ เจ พี เอ เนี่ยอัปโหลดไว้ในโฟลเดอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์ได้เลยเหมือนกันนะนั้นมันก็จะสะดวกกว่านั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการ reinstall เว็บไซต์ด้วย Kickstart นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับและถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลยยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ